โอ้โชคเลยครับผม นี่ กับปลาช่อนไหมคลองนะครับเป็นไหมคลองปูน เราใส่เลาะตีตามชายหญ้าอย่างเงี้ย ปลาส่วนใหญ่มันก็ชอบอยู่ตามชายหญ้านะฮะ เพราะว่าตรงกลางน้ำมันไหลแรงนะ มันก็จะมาหลบตามชายหญ้าน้ำนิ่งๆนี่ครับผมกัดทีหนึ่งนะ ของ Kobsupta นะครับตอนนี้ก็เป็นรุ่นทีหนึ่ง ยังไงก็ฝากผลงานไปด้วยครับสำหรับ Kobsupta ครับ ทีหนึ่ง คุ้มแบบจุกๆครับผมฝากไว้ด้วยครับ กับปลาช่อนไซส์สวยเลย เจ้าครับผม